葉にすれば消えちゃう関係なら言葉。
อิงฟ้า คุณแม่ค่ะ อิงฟ้าอยากไปหาคุณปู่แล้ว เอิม เออ พาย่าหาปู่ บ้านนี้บ้านนาคือดีมาก อิงฟ้าชอบนี่มากเลยบ้าน โอ้โหว่าคุณปู่เป็นสวนสัตว์เลยใช่ไหมล่ะ บ้านคุณตาเป็นสวนสัตว์ใช่ไหมคะคุณยาย ใช่ค่ะหลาน คุณย่านะคะ ปาอิงฟ้าไปเร็วๆ มากันเร็วๆลูก คุณปู่รออยู่วิสไลเดอร์ก็มี อยากนั่งชิงช้าค่ะคุณแม่ ไหนคุณปู่กับคุณย่าล่ะ คุณปู่สวัสดีค่ะ อ้าวอิงฟ้า ตาก็คิดถึงเหมือนกันละหลาน ปู่กับย่าคิดถึง อิงฟ้า ปู่กับย่ารักอิงฟ้า โอ้โห อิงฟ้าเป็นเด็กน่ารักมาก คุณปู่กับคุณย่า ปู่กับย่าอยู่ตรงนี้นะคะ นั้นอิงฟ้าไปนั่งกับพ่อ นั้นเดี๋ยวแม่พาไปดูแม่ค่ะอยากไปดู ลูกอยากเล่นอะไรเหรอ เดี๋ยวแม่กับพ่อนั่งอยู่ตรงนี้นะ อุ้ย ลูกก็อยู่ตรงนี้นะลูก โอเค พ่ออยู่กับแม่อยู่ตรงนี้นะ มาปุ่มซูม นะปุ่มซูม โอ้ยแม่ลุกขึ้นไว มันถาม ปะ ลูกจะไปเล่นอะไรก็ แม่คะหนูอยากเล่นโอ้ยของคุณย่าคุณที่สุดเลย เหมือนอิงฟ้าเล่นตอนเป็นเด็กเลยเหมือนอิงฟ้าตอนเด็กๆอุ้ยสนุกอ่ะ เจ้าหมูอูดอูดอยากเล่นด้วยไหมหมู เฮ้ยนี่ขนาดเด็ก วันนี้เพื่อนอิงฟ้าจะเล่นด้วย วิ่ง เราบอกคนน้องหมูหมูน้อย เพื่อนอยากเล่นด้วยเราอิง ว้าวหมูหนักจัง อิงฟ้าอยากมีเพื่อนเล่นเลย เจ้าหมูหมูอูดอูด <laughs> หนูชอบเล่นอันนี้จัง อยากเล่นอันนี้ ยายมีเพื่อนเล่นนะอิง เดี๋ยวอยากมีเพื่อนเล่นอิงฟ้าอยากมีเพื่อน
อันนี้ใช่ไหมนี่ เดี๋ยว
อยากมีเพื่อนเล่น
6 7
โอ้นะนี่อิงฟ้าไม่มีเพื่อน อิงฟ้าไม่มีเพื่อนเล่นเลย
เอาอีก6 บาทเอาถือ
อิงฟ้าไม่มีเพื่อน นั้นฉันขอไปเล่นเราโอ้ยมันเจ็ตแพ็กมันบิน งั้นฉันขอไปเล่นกับอิงฟ้านะ อิงฟ้าเราเล่นด้วยสิ เราเป็นน้อง ฉันขอเล่นด้วยสิ เธออยู่บ้านใกล้ฉันเหรอบ้าน ฉันอยู่โรงเรียนใหม่อ่ะจำไม่ได้นะ ตามหนีเธออยากเราอยากให้เธอเลย อยากย้ายโรงเรียนไหมเราอยู่บ้านใกล้ๆสนามเด็กเล่นเลย คุณตาเธอใจดีมาก ไม่ใช่คุณตาเราหรอกคุณ ขอแม่เธอสิ อุ้ยหนุกจัง ยิงมานั่ง เธอชื่ออะไรอ่ะน้ำตาล บ้านนอกนี่แหละบ้านนอกๆอ่ะบ้านนอก ป้าน้ำตาลอยู่ตรงนี้น่ะ เราแกว่งให้นี่ น้ำตาลมาอุ้ม ป้าน้ำตาลมานี่มา
ขนมไม่ใช่ลิขสิทธิ์
น้ำตาลลุกขึ้นมา อ่ะอุ้มหน่อย เราลงไม่ได้อ่ะชิงช้าคันนี้มันสูง เราอ้วนขึ้นนะ น้ำตาล ยิงปะ
นี่นะยาขนมไทยหลังของอ่ะ สอง ต้อง10 บาท
อ่ะ เก็บ ส่งไปให้แม่
เอาเลย10 บาท10 บาท
เล่นเลยแล้วเร็ว
เยอะอย่างนี้บาท
ไง โอ้ วี เย้
ขนมไทย
ทำเพื่อนตัวสูงแค่นี้เอง อิงฟ้าสูงกว่าเรา อิงฟ้าทำเราตัว
เลยอะไร
อิงฟ้าตัว
พอบรรยายหรอก ก็ลงถึง10 บาท ฝนตกกันไม่ใครจะไปตลาดอีก ที่ทานแล้วเอาไป เดี๋ยวก็เพียงห้องน้ำนะ
ไม่
ตั้งแต่แค่พาได้เดียวข้างนอกถึงคนเดียวเนี่ยนะเดียวลงในสักโป่งมาหาเดียวลงไป
ไป น้ำตาลหนักเท่าไหร่อ่ะ
ที่ก็5 บาท นะ ไปปิ้งทอนเดี๋ยวคิดเถอะ หลังไปไว้ที่เป็นหาเป็นเฮียนก็ได้
แล้วอิงอ่ะหนักเท่าไหร่ อยากให้มัน บอกหน่อย บาลา บอดดีว่าสนุก เฮ้ยยัง ปะสนุกแล้ว เราเล่นเถอะเราเล่นไปกลับบ้าน บ้านเรามันอยู่ใกล้ เรากลับแล้วนะอิง บายบาย ไปเล่นหนูไปเล่นกับ ลูกไปเล่นกับใครมา กับเพื่อนหนูหนูไม่รู้จัก น้ำตาล จ้า ยังก็รู้จักชื่อน้ำตาลน้ำตาล อ๋อน้ำตาลสนิทกับหนู เพื่อนเลยเหรอ ไม่สนิทกันเลย ลูกรู้ น้ำตาล ตาล เล่นด้วยกัน ไม่กลับ ไปเล่นกัน เย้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  ติดกับน้ำตาลนะยายหนูรัก ไปแล้วนะยาย น้ำตาลอยู่โรงเรียนเดียวกันกับ
君の虜になって。